สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้านาลุงเดอ Channel นะคะ วันนี้พบกับป้านาคนเดียวนะคะ เพราะว่าลุงเดอทำงานจ้ะเพื่อนๆ วันนี้พอดีป้านาได้ ซื้อแซลมอนมานะคะ นี่ค่ะ แผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ แซลมอน เขาบอกว่าเป็นแซลมอนทั้งตัวเลยนะคะ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ซื้อแซลมอนมาแล้วทีเนี้ยอยากทำแซลมอนดองซีอิ๊วค่ะเพื่อนๆจ๋า จริงๆแล้วเอาไปแช่ในห้องฟิตไว้แบบว่าคืนนึงแล้วนะคะ อันเนี้ยคืนหรือสองคืนนี้แหละค่ะ แล้วก็เอาออกมาก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันกินดิบได้หรือเปล่าแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะมาทำแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลองทำกันเลยนะคะ เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋าแซลมอน แล้วก็มีกุ้งบางส่วนนะคะ แต่อันนี้เป็นแซลมอนล้วนๆเลยค่ะทำไว้กินนะคะ เพราะว่านึกอยากค่ะ แล้วก็ แล้วก็พอดีป้าหนามีซื้อกิมจิมานะคะ ป้าหนาซื้อกิมจิ แล้วก็ซื้ออะไรนะคะสาหร่ายมานะคะ แล้วก็มีวาซาบิมาด้วย แล้วก็มีขิงดองด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็เลยอยากกิน แซลมอนนะคะ ดองซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าดอง ดองนี่มันน่าจะทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลอยแล้วเนี่ยค่ะ อยากกินมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงมา มาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวก็จะหั่น จะหั่นแซลมอนก่อนเด้อค่ะนะคะ ตัวใหญ่มาก อันใหญ่มากเลย พอดีป้าหนาซื้อกระปุกนะคะสำหรับดองแซลมอนไว้แบบว่าโดยเฉพาะเลยค่ะ ซื้อเพื่อการนี้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ
อันนี้เราจะมาทำน้ำเพื่อที่จะเอาใส่ แซลมอนนะคะ เพื่อนๆค่ะตามด้วย ขิงดองนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ เป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะป้านาใช้น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ ใช้ซอสคิกโคแมนนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ ประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ซอสไปเรียบร้อยแล้วเราก็เติมน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ชิมรสเอาค่ะ ป้าหนาไม่มีสูตรไม่มีอะไรนะคะ ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วป้าหนาก็เอาไปเคี่ยวไฟอ่อนนะคะ รอให้เย็นนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมเนื้อแซลมอนนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ เป็นชิ้นแบบว่ายาวนิดนึง แล้วก็พอดีคำค่ะ ไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ หั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตักแซลมอนใส่ในโถแก้วเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ป้าหนาก็ตักเรียงแซลมอนใส่ในโถแก้วนะคะ เรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมฝานบางๆนะคะ เพื่อนๆใส่โรยหน้าแซลมอนไว้เลยนะคะ จากนั้นก็ต่อด้วยโรยด้วยพริกนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นพริกจินดาแดงนะคะป้าหนา ใช้พริกจินดาแดงค่ะ เห็นบางคนเขาโรยงาขาวด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ป้าหนาเอ่อพอดีไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็น้ำที่ป้าหนาต้มไว้นะคะ ละลายเรียบร้อยเย็นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ป้าหนาก็เทน้ำราดลงไปในโถแก้วเลยค่ะ ใส่ให้พูนนะคะ ใส่ให้ท่วมแซลมอนนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็ได้แล้วนะคะ เราจะเอาดองไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ อันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณหนึ่งคืนค่ะ หลังจากนั้นก็คือสามารถทานได้นะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆชีวิตในต่างแดนนะคะ อยากทำต้องเอออยากกินต้องทำเองนะคะ เรียบร้อยนะแล้วนะคะ แซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ ปิดฝาแล้วค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ป้าหนาลุงเดอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ